สวัสดีค่ะเด็กๆ ถึงเวลาที่เราจะลุ้นของขวัญอันสวยงามที่มีทั้งหมด สิบสอง ชิ้น ซึ่งเป็นกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ภายในห้องอนุบาลสามนะคะ สนุกกับการจับรางวัลที่เป็นกิจกรรมส่วนรวมของโรงเรียนแล้ว เราจะเข้าสู่ความสนุกและลุ้นของขวัญของห้องเรากัน คุณครูใช้กติกาไม่ได้เขียนหมายเลข แต่ใช้วิธีเขียนชื่อเล่นเด็กๆไว้ในนี้นะคะ ของมี สิบสอง ชิ้น มีของครูกบด้วย ไม่ทราบว่าครูกบจะได้ของเด็กคนไหน และเด็กคนไหนจะได้ของครูกบ แต่ทุกคนจะได้ของเหมือนกันหมด โดยมีแพรวากลับบ้านมาแล้วหนึ่งคน ซึ่งให้สิทธิ์คุณครูจับแทนและให้เก็บเอาไว้นะคะ คนที่หนึ่ง น้องไออุ่นพร้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะมีกระดาษที่เขียนชื่อ แต่นักเรียนไม่มีสิทธิ์ที่จะเห็น เราจะให้หลับตาแล้วจับขึ้นมา ว่าใครจะได้ของใคร และอะไรที่จับเสร็จแล้วเราจะบิดขยี้และใส่ในนี้ทันที คุณครูขออนุญาตปิดพัดลมสักครู่นะคะ ไออุ่นเชิญค่ะ คนที่หนึ่ง น้องไออุ่นจะได้ของขวัญของใครนะ ลุกลุกติ๊กตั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 ก ว้าว หยิบมาแล้วค่ะ และว่าใครไออุ่นได้ของใคร ลองดูที่อ่านเองสิคะ
ได้ของแพรวา
แพรวานะคะ ทุกคน ไออุ่นได้ของแพรวานะคะ และแล้วคุณครูก็ขอขยำมันนี้ออก แพรวาไม่มีสิทธิ์ เพราะเขากลับแต่คุณครูจะเป็นคนจับแทนแพรวา น้องไออุ่นคะ อันนี้คือของขวัญของแพรวาค่ะ มีชื่อนะคะ
อ่ารับมอบหันหน้ามองกล้องหน่อยนะคะ
อ่าถ่ายรูปเลยค่ะ
โอเค
น้องไออุ่นได้ของแพรวานะคะ คุณแม่น้องแพรวาคะ คุณครูกบจะเป็นคนจับคนต่อไปแทนแพรวานะคะ และคุณครูกบก็ขยำมันนี้ทิ้งเรียบร้อยนะลูกคะ ไออุ่นเอาของขวัญไปใส่กระเป๋าเลยค่ะลูก เด็กๆทุกคนรอสักครู่นะคะ คนที่จับแล้วนั่งพักก่อนนะจ๊ะ
เป็นบ้านของ
และคุณครูก็จับของแพรวา คุณครูจะได้ของใครนะ คุณครูเป็นเด็กหญิง เด็กหญิง อุรชา เด็กหญิงอุรชา ตัวโตจริงหนาอ้วนบึกบักเลย และคุณครูก็ได้ของแทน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 ของน้องมาโปรดค่ะ มาโปรดค่ะ กรุณามาหยิบของขวัญตัวเองส่งให้แล้วให้น้องเลยค่ะ ของขวัญพี่เบสคือชิ้นไหนจ๊ะ
ได้ของน้องเบสนะคะ เอไทม์
ใช่
ของขวัญของเราสำหรับผู้หญิง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้ก็คือตามอัธยาศัยอ่ะมานี่มามอบค่ะ มอบเลยนะคะเร็ว
ได้ของน้องเบสนะคะ
ทามดีใจไหมได้ของผู้หญิงแล้ว
เย้
ไม่เอา ต้องรับไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปแลกกัน เดี๋ยวค่อยรับก่อนเขาพูดเล่นลูกพี่เบสเขาพูดเล่นเรา
อ่าหันหน้ามองกล้องหน่อยค่ะเร็ว เย
ต่อ้ไปพี่เบสจับค่ะพี่ทำเชิญนั่งค่ะ พี่เอทำได้ของพี่เบสจับไว้
นี่น้องเบสจะได้ของใครคะน้องเบส
นี่จะได้ของใครอุ๊ยอุ๊ยอ่านเองอ่านเองเร็วอ่าน
ของครูก่อน
นะ
เย้ ของครูเกิบไปแล้ว
ตามมาให้ตัวเองเธอมากระซิบข้างหูครูว่า ผมอยากได้ของครูกบมากและแล้วครูกบก็น่าดีใจเป็นของแคมปิ้งและก็ได้ของครูกบจริงๆ เย้
เย้
เมื่อกี้คนแรกครูกบจับให้น้องอะไรคะ น้องแพรวาแล้วตอนนี้ครูกบยังไม่จับให้เด็กจับก่อนดีกว่านะคะ ทุกคนมีสิทธิ์จับนะ ให้เด็กจับน้องปิมจับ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 ไม่ให้เห็น อาจจะไปจับนมดู <laughs> ล้วงลูกค้าเบาๆนะลูกค้าดูดูเอทามจะขอแลกค่ะเอทามเดี๋ยวค่อยคุยกันนอกรอบลูกแรกที่ของใครคะ
<laughs>
ครูกบ
ลูก อ้าว
จับไม้ค่ะจับไม้จับไม้
อันนี้ต้องฉีกออกไปเลย อันนี้คือของที่จับไปแล้วคือ
เอาไม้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 
อาจับใหม่ลูกจับใหม่ เพราะเมื่อกี้ครูกบเนี่ยจับให้ไม่ทัน จริงๆครูกบต้องเป็นคนจับแต่ว่าครูไม่ได้จับอ่ะปริมได้ของปริมได้ไงอ่ะไม่ได้แล้ว
เอา
ทำไงอะคะ
ใส่ไปใหม่เลยค่ะแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า อ่าไม่ให้ได้ของตัวเองนะคะงานนี้ต้องได้ของเพื่อนนะ เย้ อ่าของตัวเองเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ค่ะ
เฮ้ยได้ของใครคะ ได้ของใครคะ
อ่า
ทำไมเขาเป็นอะไรอ่ะ
สงสัยดวงอยากจะได้ของตัวเองแล้ว
จับกี่รอบกี่รอบก็ได้ของตัวเอง
น้องปิมอยากได้ของตัวเองไหมคะลูก
งั้นน้องปิมแลกกับครูแล้วกันเอาอย่างนี้
อ่าไม่เป็นไรงั้น อ้าว
อ่ะนี่คือเมื่อกี้ที่จับมาครูกบครูกบไม่ได้จับเราสองคนนี้ต้องแลกกันเอาปริมเอาของปริมให้ครูแต่ครูอ่ะไม่มีสิทธิ์ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ปริมเอาของปริมให้อุ้ยมันยังไงเพราะว่าของปริมเจ้าเบสได้
อ่า
ไอ้ของครูเบสได้ไปแล้ว
งั้นน้องปิมก็ต้องจับใหม่ค่ะแล้วอ่าแล้วครูกบก็ได้ของน้องปริมไปน้องปริมก็จับใหม่เอาฉลากน้องปริมออกใช่
น้องปริมจับใหม่อีกค่ะ อ่ะ ปริมจับใหม่
ค่ะไปเลยน้องปริมจะได้ของใครคะทีนี้ อ่ะจิ๊กซอว์
อ่ะ
มาเร็วมาเร็ว
โอ้โหโอ้โหอ่ะเอานั้นได้ละอันนี้ครูกบเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะคะอันนี้ของคุณครูได้ละ
มาแล้วค่ะ อ่ารับรับมอบรับมอบรับมอบ
มอบก่อน
ครูกบครับเพื่อนบอกว่าไม่ไม่เอาของเล่นนี้
โอ้ย
เพื่อนก็เลยให้ทำกลับบ้าน
น้องเอ เอทามอย่าเพิ่งเอทามนั่งลงก่อนอย่าเพิ่งมา
<laughs> อ้าวจิ๊กซอว์ค่ะจิ๊กซอว์หนูมามอบของให้น้องปริมหน่อยเร็ว เอ๊ะอยากแกะเต็มที่
อย่าเพิ่งนะคะจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ใจเย็นมอบของให้ปิมก่อน
เย้
ไปจิ๊กซอว์จับฉลากนะคะเชิญค่ะ อ่ะเก่งมาก
ต่อไปค่ะต่อไปจิ๊กซอว์จับนะคะ
ของใหญ่
เอทามเอทามเงียบก่อนลูกเอทามไม่พอใจของนะคะ
ของใหญ่มาก
ได้ของใครลูกอ่าน อ่านสิ
โฮชิ
โฮชิอ่าไหนโฮชิอัน
โฮชิเอาของขวัญตัวเองมาครับ
โฮชิอันนี้เลยค่ะเป็นของโปรดตุ๊กตาแล้วก็เป็นผ้าห่มด้วยดีจังเลยเอาโฮชิเชิญมามอบให้เพื่อนค่ะ
โอ้
นี่นะคะพี่กอได้ของโฮชินะจ๊ะ อ่านู่นนู่นนู่นมองกล้อง Kru Toey นี่เย่
เย้
ต่อไปโฮชิเป็นคนจับจ้ะ โฮชิจับอันนี้นี่นี่นี่โฮชิจับได้ของใครเขายังไม่ค่อยเข้า ลูกลูกเบาหน่อยจ้ะ จับอย่างนี้ลูกจับอย่างนี้จับค่ะลูกขาจับ อ้าว อ้าวไม่พอใจทิ้งลงไปอีกลูกชายฉัน อ่ะอะล่ะเอามาอ่ะอ่ะคุณครูจะดูอย่างนี้อ่ะครูมีอยู่สี่ใบ หนูล่ะหนูนี่เอาอย่างนี้อ่ะหนูดึงใบใดใบหนึ่ง ไอ้สี่ใบนี้อ่ะได้ของใครได้ของไออุ่นค่ะไออุ่น
ไอ้อุ่นไปมา
ไออุ่นมามอบให้โฮชิก่อนลูก
กล่องสุ่มเยลลี่ลูกแมวเนี่ยแล้วอยากวาดทำไมอยากวาดก่อนไออุ่นไออุ่นนี่
อ่ามอบเลยมอบเลย ของไออุ่นนะคะ
เย
โฮชิได้ของไออุ่นขอบ้คุณค่ะ ไออุ่นเชิญนั่งค่ะเมื่อกี้ไออุ่นจับไปแล้วคนแรกไงคะก็ไม่ต้องจับอีกเอาโฮชิไปนั่งค่ะลูกขอบคุณมากนะคะอ่ะคนต่อไปเลยค่ะ
โอชิมันนั่งตรงนี้
อ่ะจะรออีก <laughs> ไม่มีแล้วค่ะโฮชิจับไปแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะลูก โฮชิจับของไออุ่นก็ถูกแล้วไงลูก
มาเดี๋ยวถือไปมา
ไม่เข้าใจ อดีตแล้วอ่ะ
ไออุ่นเป็นคนไกล
ที่ของพีของพีคือช็อกโกแลตอย่างดีอย่างแพงกล่องละสามร้อยกว่าบาทชอบไหมคะอาพีเชิญมามอบค่ะ
ของพี่พี
ของดีของอร่อย ใช่เดี๋ยวทานกับพีเลยนะจ๊ะ
อ่ามองกล้องนิดนึง
อ่าพีนู่นมีพีด้วยพียืนให้ถูกที่ผู้ชายต้องยืนขวาค่ะถูกแล้วค่ะ น่ารักมาก เออชอบลูกหนูชอบลูก อ่าต่อไปพี่พีจับเลยค่ะ
อ่า เด็กๆที่จับของขวัญแล้วนะเด็กๆคะเรามาลุ้นกันว่าเพื่อนจะได้ของใครนะคะ
เหลือสามชิ้นจริงๆแล้วจะต้องเป็นของใคร อ๋อแพรวาไม่ได้จับจับไปแล้วคุณครูบอกจับไปอ่ะพี่พี เหลือของใครสองคนนี้ คนสุดท้ายใช่ไหมอ่ะพี่พีจับได้ของอาราเล่
อาราเล่ค่ะ
มอบของขวัญให้พี่พีเลยค่ะ เออพี่พีจับได้ของอาราเล่จับได้ของพี่พีพี่พีจับได้ของอาราเล่
อุ้ย
โอ้โห สุดยอดเลยนะคะนี่ของจริงนะคะเออสองคนนี้เขาดวงสมพงษ์กัน จ้าเขาเป็นเพื่อนกันค่ะลูกขา
เย
เก่งมากเลยค่ะพี่พีได้ของอาราเล่อาราเล่ได้ของพี่พีน่ารักมากเลย
้
และสองคนสุดท้าย
ที่ขยะก็
นี่นะคะ
แล้วจะได้รู้ว่าเอาไปแล้วใช่ไหมขยะ
จ้า จ้า ท่านี้เป่ายิงชุบค่ะเพราะเนื่องจากว่าแพรวาไม่อยู่นะคะ
เด็กๆคะ เรามาลุ้นกันมา
มาลุ้นกันว่าใครจะได้ของขวัญ เดี๋ยวตกลงว่าไงคะใครกันไกล ใครตกใจ แล้วก็หนูก็ชนะอ่าเพราะฉะนั้นหนูได้ของขวัญของพี่
จิ
จิ๋วค่ะจิ๋วก็จะได้ของหนูสลับกันเลยค่ะเอาจิ๋วมอบให้ค่ะครบแล้วนะคะ
๋ว อ่า
อ่ะจิ๋วมอบให้อันนี้หันมองกล้องกันลูกค่ะ
หันมองกล้องคุณครูค่ะ เย
จิ๋วได้ของพี่ลินดา
้ อันนี้ลินดา
พี่ลินดาได้ของ
จิ๋ว
จิ๋ว ค่ะ
<laughs>
อ่าทั้งคู่เลยยืนคู่กันเลยค่ะ อ่าทุกคนปรบมือค่ะ
ปรบมือค่ะเด็ก
ได้เรียบร้อยไปแล้วนะคะท่านผู้ปกครองก็เดี๋ยวเขาจะเล่นเกมเก้าอี้โรงเรียนนะคะต่อไปแต่ตอนนี้เนื่องจากน้องเล็กๆอนุบาลสองหลับเราก็เลยต้องให้เขาทำกิจกรรมที่เบาลงค่ะขอบพระคุณนะคะ Kru Toey แล้วขอบพระคุณท่านผู้ปกครองที่ร่วมกิจกรรมค่ะ
ๆอ่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
บ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะกำลังเล่นของเล่นกันใหญ่เลยค่ะ